แมตต์ฟิงเกลสเตนรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย เขาไม่รู้ว่าคำพูดของเย่เฉินจริงใจหรือตั้งใจจะหยอกล้อ ครั้งหนึ่งเขาเคยเสนอเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์เพื่อซื้อชีวิตของตะวันนา และนายเย่ซึ่งอยู่ข้างหลังเขาต้องการยุติความบาดหมางระหว่างเขากับตะวันนา มันคงจะไม่เป็นไรถ้าเขาจริงใจแต่ถ้าเขามีแผนอื่นเขาอาจจะไม่สามารถหลบหนีได้ทันเวลานั้น สตีฟที่อยู่ด้านข้างเห็นท่าทางหวาดกลัวของเขาจึงพูดด้วยรอยยิ้ม แมทอย่าใช้หัวใจคนร้ายตัดสินหัวใจของสุภาพบุรุษของมิสเตอร์เย่ ถ้ามิสเตอร์เย่ต้องการลงโทษคุณ วันนี้คุณจะไม่รอด ฉันจะฆ่าคุณในสหรัฐอเมริกา แมตต์ฟิงเกลสเตนพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยความเคารพ คุณโรชิลพูดว่าฉันไม่สงสัยเลยคุณเย่ฉันแค่คิดว่าเมื่อฉันเห็นตะวันนามันจะน่าอายไม่มากก็น้อย มันไม่สำคัญ เย่เฉินพูดอย่างใจเย็น ไม่ว่าคุณจะมีอดีตอะไรหรือมีความขัดแย้งทางผลประโยชน์ ถึงเวลาพลิกหน้าและเดินหน้าต่อไป ใช่แล้ว ฟินเกลสไตน์แสดงความเคารพและพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกอย่างเป็นไปตามคำสั่งของมิสเตอร์เย่ ในไม่ช้าตะวันนาและเทรเวอร์ก็ถูกขบวนพาเหรดไปชั้นล่างของคฤหาสน์เทียนเซียง สื่อหลายรายติดตามขบวนรถของเธอจากพระราชวังบักกิงแฮมไปยังสถานที่แสดงเมื่อเช้าวันนี้ เมื่อถึงเวลาอาหารกลางวันพวกเขาไม่คาดคิดว่าตะวันนาจะขึ้นรถไปที่คฤหาสน์เทียนเซียงอีกครั้ง สื่อและนักข่าวต่างก็ประหลาดใจมากเทียงเซียงเฮาอร่อยมากเหรอ ตะวันนาเพิ่งกินเมื่อคืนวันนี้กลับมาอีกครั้งตอนเที่ยง เนื่องจากทุกการเคลื่อนไหวของเธอกำลังถูกจับตามองโดยแฟนๆทั่วประเทศข่าวที่ว่าเทอามาที่เทียงเซี่ยงแมนชั่นเพื่อรับประทานอาหารเย็นก็แพร่กระจายทางอินเทอร์เน็ตในไม่ช้า ซึ่งทำให้เทียงเซี่ยงแมนชั่นกลายเป็นหัวข้อค้นหายอดนิยมอีกครั้ง หงวูลงมาชั้นล่างและต้อนรับตะวันนาและเทรเวอร์ชั้นบนเป็นการส่วนตัว ทันทีที่เขาเข้าไปในประตูกล่องและมองไปที่นั่น เขาก็เห็นชายชาวอเมริกันผิวขาวสองคน เมื่อเธอมองดูเขาอย่างใกล้ชิดเธอก็ตกใจทันที เพราะมีหนึ่งในนั้นที่เหมือนฝันร้ายสำหรับเธอแมตต์ฟิงเกลสเตน อดีตระหว่างตะวันนากับแมตต์ฟินเกลสไตน์ไม่ใช่ปัญหาทางอารมณ์ แต่การที่แมตต์ฟินเกลสไตน์ได้จัดงานสังสรรค์ส่วนตัวมากมายที่ชนชั้นสูงไม่รู้จักบนเกาะส่วนตัวของเขาในขณะนั้น เขาเป็นผู้ริเริ่มงานปาร์ตี้และคนที่เขาเชิญล้วนแต่เป็นคนดัง เช่นตะวันนาและแม้แต่คนรวยอันดับต้นๆที่เป็นชื่อบ้านในสหรัฐอเมริกา บทบาทของแมตต์ฟิงเกลสเตนเป็นเหมือนนายหน้าระดับสูงและคนดังชั้นนำมาพบกันในงานปาร์ตี้ของเธอ และอาจมีประกายไฟทางจิตใจและทางกายภาพด้วยซ้ำ ในขณะที่คนเหล่านี้กำลังจุดประกายบนเกาะของเขาและได้รับสิ่งที่ต้องการ พวกเขายังนำทรัพยากรอันมีค่ามากมายมาให้เขาด้วย และเขาสามารถทำเงินได้มากมายผ่านคนดังและคนรวยเหล่านี้ เนื่องจากเขารับบทเป็นนายหน้าระหว่างคนดังกับคนรวย เขาจึงได้เห็นความลับของผู้คนมากมายโดยธรรมชาติ ตะวันนาเคยไปร่วมงานของเขาด้วยและหลายๆคนก็เอากิ่งมะกอกมาถวายให้กับตะวันนาในงานปาร์ตี้ และด้วยสถานะในวงการบันเทิงของตะวันนา สิ่งที่เธอเห็นและประสบก็แทบจะเป็นของชั้นยอดเลย นอกจากนี้อิทธิพลของตะวันนายังระดับโลกอีกด้วย เมื่อเธอเลือกที่จะบอกสิ่งที่เขารู้ อิทธิพลของเรื่องก็จะขยายออกไปอย่างไม่สิ้นสุด นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนเหล่านั้นถึงต้องการประหารตะวันนา เล่นสล็อตบนซัมซุงที่ดีที่สุดในแบงคอกกับ E19 สล็อต เมื่อเห็นตะวันนามีสีหน้าไม่สบายใจ เย่เฉินก็ยิ้มแล้วพูดว่า ตะวันนาคุณไม่ต้องกังวลใจไปหรอกตอนนี้คุณอยู่ที่จีนแล้วไม่ใช่สหรัฐอเมริกาหรือญี่ปุ่น ที่นี่ไม่มีใครทำร้ายคุณได้ หลังจากสงบสติอารมณ์ลงแล้วสักพักเขาก็พยักหน้าเล็กน้อย เย่เฉินชวนเธอและเทรเวอร์ให้นั่งตะแคงซ้าย ขณะที่สตีฟและแมตต์ฟินเกลสไตน์นั่งตะแคงขวาเพื่อที่เขาจะได้ทำให้ตะวันนารู้สึกดีขึ้นเล็กน้อยถ้าถูกประกบตรงกลาง แมตต์ฟินเกลสไตน์ก็รู้สึกเขินอายมากในเวลานี้ เขาอยากจะทักทายตะวันนาแต่รู้สึกว่าไม่เหมาะสมที่จะพูดแบบหุนหันพลันแล่น เขายังต้องการขอโทษโดยตรงแต่เขารู้สึกว่าเขาเป็นเพียงกุ้งตัวน้อยที่นี่ สตีฟพี่ชายคนโตของเขาไม่พูดด้วยซ้ำ และเย่เฉินพี่ชายคนโตของเขาก็ไม่พูดด้วยซ้ำ พูดอย่างหุนหันพลันแล่นแล้ว เทรเวอร์ยังจำแมตต์ฟินเกลสไตน์ได้ในเวลานี้เขาไม่ได้ติดต่อกับแมตต์ฟินเกลสไตน์มากนักเนื่องจากตัวตนและสถานะของเขาก่อนจะอยู่กับตะวันนานั้นยังไม่เพียงพอ เมื่อนึกถึงแมตต์ฟิงเกลสเตนเขาจึงกัดฟันทันทีและพูดว่าทำไมคุณถึงมาที่นี่ไอ้สารเลว คุณเย่เขาคือคนที่อยากฆ่าตะวันนา ท่าทางของแมตต์ฟิงเกลสเตนอย่างประหม่าเย่เฉินยิ้มและพูดว่าเทรเวอร์วันนี้ฉันขอเชิญทุกคนมาที่นี่ฉันไม่อยากให้คุณทะเลาะหรือสาปแช่งต่อหน้าฉัน ฉันขอให้คุณมาที่นี่เพื่อเคลียร์เรื่องบาดหมางในอดีต ขณะที่เขาพูดเขาก็ชี้อีกครั้งสตีฟกล่าวต่อว่าฉันยังมีเพื่อนใหม่มาแนะนำด้วยฉันขอแนะนำให้คุณรู้จักนี่คือทายาทของตระกูลโรธชิลคุณสตีฟโรธชิล สตีฟมองดูทั้งสองคนแล้วพูดด้วยรอยยิ้มสวัสดีฉันได้เห็นมันในสื่อข่าวมีรายงานมากมายเกี่ยวกับพวกเขาสองคน ตะวันนาและเทรเวอร์เป็นที่สนใจของสื่อทั่วโลกตั้งแต่พวกเขามาพบกัน บางครั้งถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีใจซุบซิบ แต่โซเชียลมีเดียฉันก็จะยังคงบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องระหว่างสองคน เมื่อเทรเวอร์และตะวันนาได้ยินว่านี่คือสตีฟ รัชชายก็ตกใจมากจนพูดไม่ออก ครอบครัวโรธชิลมีชื่อเสียงสูงมาก และมีความลึกลับอย่างมากทั้งในสหรัฐอเมริกาและในโลกตะวันตก ครอบครัวนี้ปกป้องตัวเองอย่างดีมาโดยตลอด ทุกคนรู้ดีว่าครอบครัวนี้ทรงพลังมาก แต่เมื่อค้นหาสมาชิกของตระกูลโรธชิลที่สามารถค้นหาได้จริงๆ ดูเหมือนว่าไม่มีใครโดดเด่นขนาดนั้น เนื่องจากครอบครัวหลักของโรธชิลไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณะและคนที่ชื่อโรธชิลที่ถูกผลักออกสู่สาธารณะมักเป็นเพียงครอบครัวหลักประกันของพวกเขา เป็นเพราะเหตุนี้เองที่ผู้สมรู้ร่วมคิดหลายคนถึงกับสรุปว่าตระกูลโรธชิลเป็นเพียงกลโกงที่แพร่กระจายมานานหลายร้อยปี ไม่เช่นนั้นเหตุใดจึงไม่มีใครชื่อโรธชิลใน100 คนที่รวยที่สุดในโลก อย่างไรก็ตามใครก็ตามที่มีการติดต่อกับชนชั้นสูงจริงๆ จะรู้ดีว่าตระกูลโรธชิลนั้นเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นยอดอย่างแท้จริง ดังนั้นเมื่อเทรเวอร์และตะวันนาได้ยินว่าอีกฝ่ายที่อยู่ตรงหน้าเป็นผู้บังคับบัญชาคนรองของครอบครัวรอทัชชาย พวกเขาก็กังวลมากว่าการได้เจอกับประธานาธิบดีเสียอีก และพวกเขาไม่คาดคิดว่าผู้บังคับบัญชาคนที่สองของตระกูลโรธชิลจะปรากฏตัวในจินลิ่งที่คฤหาสน์เทียงเซียงซึ่งเย่เชนเชิญพวกเขาไปทานอาหารเย็นเมื่อวานนี้